ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าโลโกปธรรมพิกาเมตตา เมตตาเป็นธรรมค้ำจุนโลก หากว่าชีวิตของเรา จะดำเนินชีวิตได้ดีดังกล่าว ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านสุข ผ่านทุกข์ ผ่านบุคคลนานาชนิด สิ่งที่ต้องมีก็คือว่า เมตตา หรือภาษาพระเขาเรียกจับดี ถ้าหากว่าเราไม่เมตตา ตอบโต้บ้าง ประทุษร้ายบ้าง ก็จะกลายเป็นการสร้างเวรสร้างกรรม ท่านผู้มีบุญท่านบอกว่า พยายามจับดี เขาไม่รักเราก็ไม่เป็นไร แต่เราอย่าเกลียดเขาเท่านั้นพอ เมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายะภุรีกตายะญาณีกตายะ ฝึก ให้เราเป็นคน รักและปรารถนาดีคนอื่น เหมือนกับ ยานที่ไปกับเรา เหมือนกับชีวิตเราต้องเกี่ยวข้องกับรองเท้า เกี่ยวข้องกับ ม้าเกี่ยวข้องกับรถ สิ่งที่มีความเกี่ยวเนื่องกับเราที่ต้องไปด้วยกัน ทำให้เป็นดังนั้น เราจะไม่มีทุกข์มาก ไม่งั้นในโลกนี้ มีคนนินทามีคนว่าร้ายมีคน ใส่ร้ายมีคน ทุกอย่าง แต่เราอย่าไปคิด อยู่ด้วยเมตตาโดยตลอดเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาเสวิตายภาวิตายะดังนี้เป็นต้น ก็จะมีแต่ความสุขใจ เหมือนกับครูสมพรคนสอนลิง ลิงสอนยาก ต้องสอนทีละอย่าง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  ค่อยๆต่อไปเราก็ให้เมตตาต่อเขาหยิบข้าวให้หยิบน้ำให้ สัตว์ถ้าหากเห็นว่า คนหยิบยื่นให้ต่อของต่างๆให้ก็จะมีความรู้สึกรักและผูกพัน ลิงก็เช่นเดียวกัน เมื่อ เขาหยิบยื่นของให้ก็มีความผูกพัน จากควร จากตะปบ จากกลัว กลายเป็นค่อยๆเชื่อใจ รัก ต่อมาก็สอนได้ ต่อมาก็ผูกพัน รักเขายังไง เหมือนปางช้าง ที่จังหวัดเชียงใหม่ ช้างทุกตัว สัตว์ทุกตัว ปล่อยเป็นธรรมชาติ แต่ให้อยู่ด้วยเมตตา ป้อนเขา ดูแลเขาเอาใจใส่ สัตว์ ยังสามารถเห็นใจคนได้ขนาดนั้น เพราะขอท่านผู้มีบุญทั้งหลาย แล้วก็อยู่ ด้วยความสามารถพิเศษคือเมตตา อย่างที่ปรารภเขาไม่รักเราก็ไม่เป็นไร แต่เราอย่าเกลียดเขาเท่านั้นพอ จะสามารถสื่อสารกันได้ด้วยความเมตตาธรรมดังกล่าวแล้ว ขออนุโมทนาสาธุการ ยิ่งนัก กับ ร้าน โอเฮียบเซ็งเหง ซึ่งถือได้ว่าเป็นบุคคลที่ประกอบด้วยความเมตตา ห่วงใย ระลึกถึง พ่อถึงแม่อากงอาม่าระลึกถึงญาติพี่น้องทุกคน ใครก็ตามที่มีความผูกพันไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเป็นใคร ก็จะมีความห่วงใยอย่างนี้เสมอ แสดงว่าเป็นคนที่มีความเมตตายิ่งใหญ่ไพศาลนัก อนุโมทนาสาธุการกับ เจสายสุนี คุณมนชัยแช่มปีดาคุณประภาแช่มปีดา และคุณวีกิจแช่มปีดาดังกล่าว ซึ่งบุคคลเหล่านี้ ถูกอากงอาม่าหล่อหลอม ให้อยู่ในเมตตาดังกล่าว ปรารถนาดีคนอื่นรักคนอื่นเสมอ ขอให้โอเฮฟเซ็งเฮง ขายดี ขอให้เจ้าของร้านหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ขอให้เจ้าของร้านมีสมบัติจักรพรรดิ ขอให้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จ ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลัง เอตัสมิงรัตนตมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวัง ขอสิ่งที่ต้องการ ขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จโดยฉับพลัน ทันที ทันใด ด้วยเธอ